โอ้โห ผลประกอบการล่าสุด Tesla ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นี่ เออทำเอาหลายคนอึ้งไปเลยนะครับเนี่ย รายได้กับกำไร ลดลงอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ลดลงอีกแล้ว
แถมเป็นการลดลงรู้สึกจะติดต่อกันเป็นไตรมาสที่ สาม แล้วด้วยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ค่ะ เป็นสัญญาณที่ อืม ก็น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยค่ะว่าสถานการณ์ของ Tesla ตอนนี้เป็นยังไง โดยดูจากทั้งเอ่อรายงานผลประกอบการโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็พวกบทวิเคราะห์ข่าวจากหลาย ๆ ที่อย่าง เอ พี Reuters บี บี ซี พวกนี้รวมถึงข้อมูลแผนธุรกิจในอนาคตของเขาด้วยค่ะ เพื่อจะทำความเข้าใจว่าเออความท้าทายตอนนี้คืออะไร และที่สำคัญเลยคือการเดิมพันครั้งใหญ่กับพวกนวัตกรรมที่จะบอกอนาคตบริษัทเลยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่า ว่าตัวเลขมันฟ้องอะไรบ้างในไตรมาส สอง ที่เพิ่งผ่านมานี้
ค่ะ ตัวเลขหลักๆ ก็ตามที่เกริ่นไปตอนต้นเลยค่ะ รายได้รวมอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ อันนี้ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า แล้วก็เอ่อต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ไว้นิดหน่อยด้วยค่ะ
อืม แล้วกำไรล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
กำไรสุทธิก็ลดลงเหมือนกันค่ะ ลดไป สิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด พันล้านดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สี่สิบ เซนต์ซึ่งก็พลาดเป้าที่คาดไว้ที่ สี่สิบสอง เซนต์ไปนิดนึงค่ะ
แต่ที่ผมว่าน่าตกใจยิ่งกว่าคือยอดส่งมอบรถยนต์ใช่ไหมครับ เห็นว่าลดลงหนักมาก
ใช่ค่ะ อันนี้หนักที่สุดในประวัติศาสตร์บริษัทเลยนะคะ ยอดส่งมอบอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คัน ลดลงไปถึงเอ่อประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เทียบกับปีก่อน
โห สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ แล้วนอกจากนี้รายได้จากส่วนของ regulatory credits หรือที่เขาขายเครดิตคาร์บอนให้บริษัทรถอื่นนะคะ ก็ลดลงเกือบครึ่งเลย เหลือแค่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น
เอาเลยครับ ตรงนี้ก็น่าจะกระทบกำไรพอสมควรเลยนะ
กระทบเยอะค่ะ แล้วที่น่ากังวลอีกจุดคือกระแสเงินสดอิสระ หรือ free cash flow อะค่ะ ตัวนี้ลดลงฮวบเลย แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ ร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์ มันก็สะท้อนว่าบริษัทมีเงินสดเหลือจากการดำเนินงาน แล้วก็ลงทุนน้อยลงมาก ๆ เลยค่ะ
โห ฟังดูมีแต่ปัจจัยลบนะครับ แล้วอะไรคือสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ล่ะครับ อืม มันมีหลายปัจจัยซ้อนๆกันอยู่ค่ะ เรื่องแรกเลยที่คนพูดถึงเยอะก็คือผลกระทบจากภาพลักษณ์ส่วนตัวของอีลอน มัสก์เอง แล้วก็พวกการเคลื่อนไหวทางการเมืองของเขาด้วย ที่นักวิเคราะห์บางคนมองว่าอาจจะกระทบแบรนด์ บางคนถึงกับใช้คำว่าเอ่อ toxic brand หรือแบรนด์ที่อาจจะดูเป็นพิษในสายตาคนบางกลุ่มไปแล้วค่ะ
อือหือ ประเด็นเรื่องภาพลักษณ์นี่เหมือนจะถูกหยิบมาพูดบ่อยเหมือนกันนะครับ แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะครับ มีอะไรอีกไหม
อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ก็คือนโยบายค่ะ โดยเฉพาะการหมดอายุของเครดิตภาษีรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐ หรือที่เรียกว่า โอ บี บี ตัวนี้กำลังจะสิ้นสุดลง ซึ่งเขาก็คาดกันว่าอาจจะเกิดการเร่งซื้อไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วตัวมัสก์เองก็ยอมรับนะคะ ว่าไตรมาสที่ สาม เนี่ยอาจจะเป็นไตรมาสที่ยากลำบากได้เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือคนรีบซื้อก่อนหมดสิทธิ์ลดหย่อนภาษี แล้วนอกเหนือจากเรื่องภายในกับนโยบายแล้ว การแข่งขันภายนอกนี่ก็ดูจะแรงขึ้นด้วยใช่ไหมครับช่วงนี้
ถูกต้องเลยค่ะ คู่แข่งสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะจากจีนอย่าง บี วาย ดี เนี่ย ยอดขายเขากลับโตสวนทางกับ Tesla เลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีผลกระทบจากพวกภาษีในบางประเทศ ที่ทำให้ต้นทุนผลิตหรือนำเข้ามันสูงขึ้น อย่างไตรมาสนี้เขาก็บันทึกต้นทุนที่เพิ่มจากภาษีไปตั้ง สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ
โห ฟังดูแล้วระยะสั้นนี่ท้าทายรอบด้านจริง ๆ นะครับเนี่ย แต่ Tesla ก็ขึ้นชื่อเรื่องมองไปข้างหน้าอยู่แล้ว เรื่องเดิมพันกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ตรงนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ใช่ค่ะ แม้สถานการณ์ตอนนี้จะกดดัน แต่ Tesla ก็ยังทุ่มสุดตัวกับการพัฒนาเทคโนโลยี ที่เขาหวังว่าจะเป็น game changer ในอนาคตนะครับ เรื่องแรกที่หลายคนรอคอยเลย คือรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด หรือ affordable model ล่าสุดมีข่าวดียืนยันแล้วว่า เริ่มการผลิตเบื้องต้น หรือ first build ไปแล้วเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และก็ตั้งเป้าจะผลิตเยอะๆ แบบ volume production ให้ได้ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โอ้ มาแล้วเหรอครับ รุ่นราคาประหยัดเนี่ย น่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้เยอะเลยนะ แต่ที่ดูเหมือนจะเป็นความหวังใหญ่สุดของมัสก์เลย ก็น่าจะเป็นเรื่อง autonomy ใช่ไหมครับ พวก Robotaxi กับ Cybercab
ใช่เลยค่ะ มัสก์มองว่า autonomy is the story หรือระบบขับขี่อัตโนมัติเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะปลดล็อกมูลค่ามหาศาลให้บริษัท ตอนนี้เขาก็ขยายการทดสอบ Robotaxi ที่ยังต้องมีคนขับสำรองนั่งไปด้วยนะคะ ในเมืองออสติน แล้วก็มีแผนจะขยายไป Bay Area กับเนวาดาเพิ่มเติมด้วย ส่วน Cybercab ที่เป็นรถแบบไม่มีพวงมาลัยเลย อันนั้นวางแผนจะเริ่มผลิตปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ
แค่คิดภาพรถวิ่งเองได้ก็น่าตื่นเต้นแล้วนะครับ แล้วหุ่นยนต์ Optimus ล่ะครับ เห็นว่ามีรุ่นใหม่ Gen สาม ออกมาแล้วด้วย ใช่ค่ะ Optimus Gen สาม เนี่ยเขาเอามาโชว์ความสามารถที่เก่งขึ้นเยอะเลย ทั้งหยิบจับของที่ซับซ้อนขึ้น หรือแม้กระทั่งเต้น ตอนนี้ก็กำลังทดสอบใช้งานจริงในโรงงาน Tesla เองอยู่ค่ะ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มเอามาใช้เชิงพาณิชย์ได้ภายในปี สองพันยี่สิบหก มัสก์นี่คาดการณ์ไปไกลเลยนะคะ ว่าธุรกิจหุ่นยนต์เนี่ยอาจจะกลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดของ Tesla ในอนาคตเลยก็ได้ โดยตั้งเป้าต้นทุนผลิตให้ต่ำกว่า ยี่สิบห้าพัน ดอลลาร์ตอนที่ผลิตเยอะๆแล้วค่ะ
โอ้โห ฟังดูทะเยอทะยานมากครับ นอกจากรถยนต์ Robotaxi แล้วก็หุ่นยนต์แล้ว ธุรกิจอื่น ๆ มีอะไรอัปเดตบ้างครับ
ธุรกิจพลังงาน Tesla Energy ก็ยังโตอยู่นะคะ รายได้เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน แม้จะลดลงนิดหน่อยจากไตรมาสแรก โดยมีพวก Megapack หรือแบตสำรองไฟก้อนใหญ่ ๆ เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก แล้วก็เริ่มส่งมอบจากโรงงานใหม่ที่เซี่ยงไฮ้แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ โรงงานที่เซี่ยงไฮ้เริ่มส่งมอบ Megapack แล้ว
ใช่ค่ะ ส่วนด้าน เอ ไอ กับซูเปอร์คอมพิวเตอร์อย่าง Dojo ก็ยังลงทุนหนักเหมือนเดิม เพราะมันเป็นพื้นฐานสำคัญของทั้ง เอฟ เอส ดี แล้วก็ Optimus เลย สำหรับ เอฟ เอส ดี เองก็เปิดให้ใช้แบบ Subscription รายเดือนไปแล้ว แล้วก็มีแผนจะขยายไปยุโรปกับจีนถ้าได้รับอนุมัตินะคะ สุดท้ายก็ Tesla Semi รถบรรทุกไฟฟ้า อันนี้ยังทดสอบภายในอยู่ค่ะ แล้วก็เลื่อนแผนผลิตไปเป็นปลายปี สองพันยี่สิบห้า
เข้าใจครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดตอนนี้เลยนะครับ สถานการณ์แนวโน้มของ Tesla เป็นยังไงบ้างครับ พอจะมองเห็นภาพไหม
ถ้ามองภาพรวมนะครับ ระยะสั้นเนี่ยยังเต็มไปด้วยความท้าทายจริง ๆ ทั้งเรื่องภาษี การแข่งขันที่ดุเดือด แล้วก็เรื่องภาพลักษณ์ แต่ในระยะยาวความหวังทั้งหมดเหมือนถูกฝากไว้กับการเดิมพันครั้งใหญ่ในเทคโนโลยีพวก เอ ไอ Robotaxi หุ่นยนต์ Optimus แล้วก็ธุรกิจพลังงาน ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็เงินลงทุนเยอะมากๆ แต่ข้อดีคือบริษัทยังมีเงินสดในมืออยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ ประมาณ สามสิบหกจุดแปด พันล้านดอลลาร์ ก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันแล้วก็เป็นทุนสำหรับการเดิมพันครั้งนี้ค่ะ อือหือ เงินสดเยอะอยู่ แสดงว่าแนวโน้มในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเดิมพันเหล่านี้จะสำเร็จหรือไม่เป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ความสำเร็จของ Robotaxi รถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด แล้วก็ Optimus เนี่ย จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยว่า Tesla จะกลับมาโตแรงๆ ได้อีกไหม แนวทางผู้บริหารเขาชัดเจนนะคะ ว่าอยากจะเปลี่ยนจากการทำกำไรด้วยการขายรถเป็นหลัก ไปเป็นการสร้างรายได้จากซอฟต์แวร์ เอ ไอ แล้วก็บริการในอนาคตมากกว่า
ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่า Tesla กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริง ๆ เผชิญมรสุมระยะสั้นอย่างหนักเลย แต่ก็ยังคงมุ่งมั่นกับการเดิมพันครั้งใหญ่ ด้วยนวัตกรรมที่อาจจะพลิกโฉมอุตสาหกรรมได้อีกครั้ง
ค่ะคำถามสำคัญที่น่าชวนคิดต่อก็คือว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้นะคะ คิดว่า Tesla จะสามารถฟันฝ่าความท้าทายตอนนี้ไปได้ไหม แล้วทำให้เทคโนโลยีแห่งอนาคต อย่าง Robotaxi กับ Optimus เนี่ยเกิดขึ้นจริง แล้วก็ประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า หรือว่าความเสี่ยงกับความล่าช้าที่อาจจะเกิดขึ้น มันจะส่งผลกระทบต่อบริษัทมากกว่าที่เราคาดกันไว้
เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับ ใครที่ติดตาม Tesla อยู่หรือฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ลองมาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์เจาะลึกในประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้อีกครับ